สวัสดีครับท่านผู้ชมที่ติดตามชมช่อง Director Silapachai วันนี้รายการศิลปชัยเดลี่ เรามีเรื่องราวดีๆมาเล่าสู่กันฟัง เป็นประจำทุกวันนะครับที่ ผมจะนำเอาเรื่องราวดีๆสาระดีๆและก็เอาข่าวซึ่งกำลังอัปเดตอยู่ในขณะนี้เนี่ย มาเล่าสู่กันฟัง สำหรับท่านผู้ชมท่านใดที่ยังไม่ได้ กดติดตามกด Subscribe ให้กับผม ก็ขอความกรุณาช่วยกดติดตามและกด Subscribe ให้ด้วย ก็จะเป็นพระคุณอย่างยิ่งเพื่อจะได้มีกำลังใจ ในการทำคลิปต่อๆไปอีกครับ วันนี้ผมจะเอากระแสซึ่งต่อเนื่องมาจาก รายการโทรทัศน์รายการหนึ่ง ทางสถานีโทรทัศน์ไทยรัฐทีวี ซึ่งเป็นที่สนใจของสังคมเป็นอย่างยิ่ง รายการนี้ เป็นการดำเนินรายการของคุณจอมขวัญซึ่งหลายคนก็รู้จักดี ครั้งหนึ่งคุณจอมขวัญก็ มาเป็นผู้ดำเนินรายการที่สถานีโทรทัศน์เนชั่นทีวีแล้วด้วย หลังจากที่คุณจอมขวัญไปอยู่ที่ไทยรัฐทีวีเนี่ย ก็ได้ไปดำเนินรายการ ถามตรงๆกับจอมขวัญ ซึ่งรายการนี้ได้รับความนิยมเป็นอย่างยิ่งครับ ในช่วงก่อนหน้านี้เนี่ยก็ได้รับความนิยมในระดับหนึ่ง แต่หลังจากที่มีความขัดแย้งกันทางความคิดและมีการชุมนุมประท้วง ของกลุ่มราษฎร คุณจอมขวัญก็ได้ดำเนินการในการที่จะนำเอาผู้ที่มีความคิดเห็นต่างกันทั้งสองฝ่าย มาออกรายการ แล้วก็มาสอบถามกันมาดีเบตกัน หลายๆคู่ที่มาร่วมดีเบตเนี่ย หลายคนบอกว่าคนนั้นชนะคนนั้นแพ้ คนนี้ชกไม่เหมาะสมคนนี้ ชกข้ามรุ่นอะไรก็แล้วแต่ที่เราจะคิดกันไป แต่สิ่งหนึ่งที่สังคมได้ก็คือ สังคมได้ความรู้ ได้ในสิ่งซึ่งบางเรื่องเนี่ย เรายังไม่รู้เรื่องที่ชัดเจนเลยครับ ฟังฟังกันมาว่ามันน่าจะเป็นอย่างนั้นมันน่าจะเป็นอย่างนี้ จนกระทั่งมีการเชิญ ผู้ที่มาร่วมรายการเพื่อมาดีเบตกันสองท่าน ท่านหนึ่ง เป็นอาจารย์อีกท่านหนึ่งเป็นนักศึกษา หลายคนก็บอกว่ามันน่าจะเป็นคู่ชกที่มันไม่เหมาะสมอ่ะ มันเป็นการชกระหว่างอาจารย์กับนักศึกษาเนี่ยมันน่าจะ ไม่ใช่เป็นคู่ชกซึ่งสูสีอะไรกันเลย แต่ถ้ามองอีกมุมหนึ่งก็คือ ความคิดเห็น และความเข้าใจ ในเรื่องที่เกี่ยวข้องกับกฎหมาย ตรงนี้แหละครับคือสิ่งที่ทำให้เราได้รับทราบข้อมูลความเป็นจริงทั้งสองฝ่าย ว่า ทั้งสองท่านที่มาออกรายการเนี่ยมีความคิดยังไง มีความรู้ยังไงในเรื่องเหล่านี้ แล้วสังคมก็จะเป็นผู้ได้รับความรู้นี้ด้วย ผมเชื่อว่าเราคงไม่ตัดสินแล้วครับว่าใครแพ้ใครชนะ แต่สิ่งที่เราได้ก็คือ ได้ความรู้ได้ความเข้าใจ ผมอยากจะเอาเอฟเฟกต์ ต่อเนื่องกันตอนนี้ซึ่งเป็นกระแสที่ยอดฮิตจริงๆ สำหรับประเด็นของการดีเบตของ อาจารย์กับนิสิตหรือนักศึกษาคนนี้ มานำเสนอในวันนี้ครับ ในหนังสือพิมพ์ผู้จัดการออนไลน์เนี่ยได้พาดหัวว่า คารวะอาจารย์ ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรอานนท์ เผยรายชื่อครูผู้มอบวิชาสำเร็จโทษแกนนำมุ้งมิ้งออกอากาศ พาดหัวหนักไปนิดนึงครับว่าสำเร็จโทษที่จริงตรงนี้เนี่ย มันเป็นการเสนอและก็อธิบายในเชิงของกฎหมาย แต่ไม่เป็นไรครับหนังสือพิมพ์หรือว่าข่าวสารบางครั้งเนี่ยการจั่วหัวข้อให้น่าสนใจมันก็เป็นเรื่องปกตินะครับผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรอานนท์ศักดิ์วรวิทย์อาจารย์ประจำคณะสถิติประยุกต์สถาบันบัณฑิตพัฒนาบริหารศาสตร์หรือนิด้า ออกมาโพสต์รายชื่อครูบาอาจารย์ที่มอบความรู้เพื่อนำไปออกอากาศถามตรงๆกับจอมขวัญ ก่อนจะได้รับคำชมจากชาวเน็ตจำนวนมากถึงการมอบความรู้ ให้แก่แกนนำม็อบสามนิ้ว ที่มาออกรายการ โดยไม่ได้ทำการบ้านหรือศึกษาความรู้เบื้องต้นมาก่อน จึงทำให้การดีเบตครั้งนี้ตะกุกตะกักจนพิธีกรต้องออกตัวช่วยอยู่บ่อยครั้ง จากกรณีเมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤศจิกายน รายการถามตรงๆกับจอมขวัญทางสถานีโทรทัศน์ไทยรัฐทีวี ดำเนินรายการโดยนางสาวจอมขวัญหลาวเพชรในหัวข้อสองมุมมองต่อพระราชบัญญัติจัดระเบียบทรัพย์สินพระมหากษัตริย์ สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด โดยได้เชิญผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรอานนท์ศักดิ์วรวิทย์ อาจารย์ประจำคณะสถิติประยุกต์สถาบันบัณฑิตพัฒนาบริหารศาสตร์หรือนิด้า และนางสาวปนัสยา สิทธิจิระวัฒนกุล แกนนำแนวร่วมธรรมศาสตร์และการชุมนุม หนึ่งในภาคีกลุ่มที่เรียกตัวเองว่าคณะราษฎร สองพันห้าร้อยหกสิบสาม และเป็นหนึ่งใน หนึ่งร้อย ผู้หญิง ที่เป็นผู้สร้างความเปลี่ยนแปลงจาก บี บี ซี ประเทศอังกฤษ แต่หลังจากจบรายการกลับกลายเป็นการมาดูความเงิบของรุ้งปนัสยาที่โดนอาจารย์อานนท์จากนิด้าขยี้เต็มๆในปมพระราชบัญญัติ จัดระเบียบทรัพย์สินพระมหากษัตริย์ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด และหุ้นของ เอส ซี บี จนกลายเป็นฆาตกรรมบนหน้าจอทีวี ข้อความนี้ก็หนักๆไปสักนิดหนึ่งครับที่จริงเนี่ยก็ เป็นการให้ความรู้ซึ่งกันและกันทั้งนี้เมื่อเช้ามืดของวันที่ ยี่สิบแปด พฤศจิกายน ผู้ที่ออกรายการร่วมกันกับรุ้งปนัสยาผ่านหน้าจอทีวีคือ ท่านดรอานนท์ได้ระบุข้อความถึงครูบาอาจารย์ที่สั่งสอนมอบความรู้ให้กับตน ไปใช้ในการออกอากาศซึ่งได้ระบุข้อความว่ากราบครูก่อนนอนใช้ความรู้ในวิชาเหล่านี้เต็มๆในการไปออกอากาศรายการถามตรงๆกับจอมขวัญ เรื่องสำนักงานทรัพย์สินส่วนพระมหากษัตริย์ด้านกฎหมายก็จะมี ศาสตราจารย์เกษมสันต์วีระวรรณศาสตราจารย์สุดาสิริวสวงศ์ รองศาสตราจารย์ทัชชัยสุภผลสิริ รองศาสตราจารย์ชยันติไกลการ รองศาสตราจารย์สำเรียงเมฆเกรียงไกร อาจารย์สุชาติธันมาพิทักษ์กุล และอาจารย์รุ่งโรจน์ รื่นเริงวงศ์ ในด้านบัญชีประกอบด้วยอาจารย์นันทพรพิทยะ รองศาสตราจารย์ดวงสมรอรพิน รองศาสตราจารย์ดรอังครัตน์เพียบจริยวัฒน์ อาจารย์นาราธิปทับเที่ยง อาจารย์แพรกีระสุนทรพงศ์ ในด้านการเงินประกอบด้วยรองศาสตราจารย์สริดาบุญนาค รองศาสตราจารย์สิรินันท์ธนิตยวงศ์ ศาสตราจารย์ดรอัญญาขันธวิทย์ ผู้ช่วยศาสตราจารย์พงศักดิ์ทรงชัยกุล รองศาสตราจารย์ดรไพบูลย์เสรีวัฒนา และผู้ช่วยศาสตราจารย์เมธินีวณิกกุล ส่วนในด้านเศรษฐศาสตร์ประกอบด้วยรองศาสตราจารย์รัตนาสายคณิต รองศาสตราจารย์พรหมพรเชี่ยวสกุล รองศาสตราจารย์ดรปรีชาจรุงกิจอนันต์ และอาจารย์คมขำดีวงศา ในด้านประวัติศาสตร์ประกอบด้วยอาจารย์คมขำดีวงศาอาจารย์วรชาติมีชูบทอาจารย์สวัสดิ์จงกล ด้านรัฐศาสตร์ประกอบด้วยศาสตราจารย์ดรชัยยันชัยพร ทั้งหมดนี้คือครูบาอาจารย์ที่สั่งสอนท่านดรอานนท์ให้มีความรู้ที่จะนำไปใช้ในการปกป้องสถาบันพระมหากษัตริย์ที่เขาเทิดทูน หลายท่านก็ได้จากโลกนี้ไปแล้ว คุณงามความดีที่ท่านดรอานนท์ทำในวันนี้ทั้งหมด เขาขออุทิศส่วนกุศลให้กับครูบาอาจารย์เหล่านี้ที่ได้สั่งสอนเขาให้มีความรู้ความสามารถปราดเปรื่องถึงปัจจุบันนี้ เป็นไงบ้างครับท่านผู้ชม ผมได้นำเสนอในส่วนที่เกี่ยวข้องกับท่านรองศาสตราจารย์ดรอานนท์ซึ่งขณะนี้ชื่ออานนท์กำลังได้รับความนิยม เพราะ อานนท์ฝั่งหนึ่งก็คืออานนท์ที่เป็นทนายความเป็นแกนนำของกลุ่มราษฎร อีกอานนท์หนึ่ง ก็เป็นอาจารย์ซึ่งได้ออกมาให้ความรู้ที่เกี่ยวข้องกับเรื่องต่างๆที่แกนนำการชุมนุมได้พยายามที่จะ กล่าวถึงในเรื่องต่างๆโดยเฉพาะอย่างยิ่ง ในเรื่องของสถาบัน เราซึ่งเป็นคนกลางก็ได้รับความรู้ครับ ได้รับความรู้ในประเด็นต่างๆมากมาย ส่วนผม ก็คงจะทำได้เพียงให้กำลังใจกับทุกๆฝ่าย ให้เจรจากันเพื่อนำความสันติสุขมาสู่สังคมไทยให้เร็วที่สุดเท่าที่จะเร็วได้ครับ ศิลปชัยเดลี่ เรามีเรื่องราวดีๆมาเล่าสู่กันฟัง สวัสดีครับ